แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot ตอนนี้ทำยังไงดี ช่วงเวลานี้เยียวยาหัวใจก่อนนะคะ จนกว่าตัวเองจะเข้มแข็งและสามารถตื่นรู้ได้ว่า อะไรคือปัญหาที่แท้จริง ให้เวลากับตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขอาจจะไปเที่ยวบ้าง หรือว่าใช้เวลากับคนรัก ปล่อยตัวเองนะคะ ให้มีอิสระเสรีจากภาพมายาของมิติที่สาม และเยียวยารักษาตัวเอง ทำอะไรที่มี passion มีไฟมากๆ และใช้ความพยายามกับสิ่งที่รักให้มากที่สุด อะไรที่คุณปรารถนาขอให้ใช้ความพยายามให้มากขึ้นกว่านี้ ศึกษาเรียนรู้และปล่อยวาง อย่าไปยึดติด ขอให้มีความหวังแต่อย่าคาดหวังกับชีวิตมากจนเกินไป ปล่อยชีวิตให้สบายๆ ทำในสิ่งที่รักมีความสุขในทุกวัน ให้ทุกวันเป็นวันที่ เป็นเหมือนของขวัญในชีวิต นี่ก็คือสิ่งที่ต้องทำในตอนนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ